ฮาคิจำเป็นในการต่อสู้กับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำกลุ่มหมวกฟางนั้นเนี่ยควรที่จะฝึกฮาคิในเวลานี้เลยดีหรือเปล่าจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับวันพีซเนาะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหาคลิปของเราเนี่ยต้องขอชี้แจงก่อนนะครับว่าผมเนี่ยหายไปหลายวันเพราะว่าป่วยเนาะอากาศมันเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับผมก็เพื่อนๆเนี่ยระวังด้วยนะครับผมรักษาสุขภาพด้วยเพราะว่ามันจะไม่สบายเหมือนผมได้นะครับก็หยุดไปหลายวันเลยทีเดียวซึ่งตัวเต็มของวันพีซในตอนที่ หนึ่งพันหกสิบสี่ เนี่ยต้องขออนุญาตลงพรุ่งนี้พร้อมกับมังงะพัดที่ออกมาเลยละกันนะครับถ้ามังงะพัดออกปุ๊บเดี๋ยวเราจะทำให้เลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยขอทำเป็นคอนเทนต์ก่อนละกันนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับฮาคินะครับที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเนี่ยควรที่จะฝึกนะครับเพราะว่าต้องเตรียมพร้อมในการต่อสู้กับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์และเดี๋ยวไปเริ่มกันได้เลยนะครับแน่นอนนะครับว่าณเวลานี้เนี่ยหนวดดำนะครับและกลุ่มโจรสลัดของพวกเขาเนี่ยเรียกได้ว่ามีกระแสในมังงะเนื้อเรื่องหลักเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับแต่ดีในทางที่ชั่วนะเพราะว่าเขาเนี่ยส่งตัวของคุซันนะครับแล้วก็แวนออก้าไปลักพาตัวของพุดดิ้งมานะครับแถมตอนนี้เนี่ยก็จ้องเล่นงานตัวของลออยู่ด้วยนะครับและในมังงะตอนที่ หนึ่งพันหกสิบสี่ เนี่ยมีการต่อสู้กันแล้วนะครับผมซึ่งผมรู้มาคร่าวๆนะก็เกี่ยวกับว่ารอสู้หนวดดำใช่ไหมก็ป่าไปครึ่งตอนแล้วนะครับซึ่งก็จะมีพวกแวนออก้ามีเบอร์เจนมีด็อกคิวอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในการต่อสู้พวกนี้ด้วยนะครับเรียกได้ว่ากำลังดุเดือดเลยนะครับสำหรับกลุ่มหนวดดำซึ่งกลุ่มหนวดดำเนี่ยถูกมองว่าเป็นกลุ่มที่มีแต่คนที่ใช้พลังงานของผลปีศาจเนาะซึ่งเขาเนี่ยเป็นกลุ่มโจรสลัดที่ล่าผลปีศาจเก่งๆอยู่แล้วซึ่งสมาชิกของกลุ่มนะครับณเวลานี้เนี่ยเรียกได้ว่ากว่าครึ่งเนี่ยเราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่ามีพลังของผลปีศาจนะไม่ว่าจะเป็นตัวกัปตันอย่างทีสนี่ก็มีสองผลเลยนะครับผลความมืดนะครับยามิยามิแล้วก็ผลสั่นไหวหรือว่าผลแผ่นดินไหวของหนวดขาวนะครับกุละกุละแล้วก็ทางด้านเบอร์เจสนี่ก็มีผลพละกำลังนะครับแล้วก็ชีริวนี่ล่องหนนะครับที่ชิงมาจากอับซาลอมแล้วก็ทางด้านตัวของแวนออก้าจะมีผลวาปูนะครับที่สามารถวาร์ปคนอื่นได้นะครับส่วนไอ้ลาฟิตนี่น่าจะมีผลนกมั้งเพราะว่ามันจะมีตอนหนึ่งที่กลุ่มของหนวดดำนะครับหรือว่าทีสเนี่ยมันบุก Impel Down ใช่ไหมเราจะเห็นว่าตัวของลาฟิตเนี่ยมันบินได้นะครับก็ไม่รู้ว่ามันเป็นผลปีศาจประเภทนกเนี่ยแหละแต่มันเป็นนกแบบไหนนะครับซึ่งก็ต้องรอการเปิดเผยอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่มันมีปีกแล้วแน่นอนนะครับแล้วก็ ทางด้านตัวของคาทาลีนาดีวอนนี่ก็อย่างที่เรารู้กันดีว่าเป็นผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาจิ้งจอกเก้าหางนะครับและก็ส่วนไอซันวนวูฟนะครับผมไอเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็มีผลปีศาจเหมือนกันนะเป็นผลแบบขยายให้มันตัวใหญ่ขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีระบุว่ามันชื่อผลอะไรนะครับผมสำหรับไอเจ้าตัวของวูฟตัวนี้นะครับแล้วก็ทางด้านวัตโก้ช็อตนี่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่ามีผลปีศาจแล้วหรือยังนะครับส่วนด็อกคิวเนี่ยอย่างที่เรารู้กันดีว่าเป็นผลที่ทำให้คนอื่นติดเชื้อหรือว่าทำให้คนอื่นป่วยนะครับผมแล้วก็ทางด้านอาวาโลปิซาโลนะครับไอ้เจ้านี่เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยถึงผลปีศาจนะครับและคิดดูดิกลุ่มโจรสลัดของทีสเนี่ยหรือว่าหนวดดำเนี่ยมันยังมีผลปีศาจอีกหนึ่งผลนะครับหรือว่าผู้ใช้พลังงานของผลปีศาจอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือไอ้สตองเกอร์ม้าติดปีกนะครับขนาดม้ายังมีผลปีศาจอะซึ่งสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเนี่ยถ้าเทียบแล้วนะครับจะไม่ได้ถูกเปิดเผยแค่สองคนนั่นก็คือปิซาโลแล้วก็แล้วก็วัตโกช็อตนะครับที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่ามีผลปีศาจหรือเปล่านะครับส่วนคนอื่นเนี่ยแน่นอนว่าเปิดเผยแล้วนะครับผมอย่างคุซันที่ณเวลานี้เนี่ยถูกใช้ให้ไปลักพาตัวตัวของพุดดิ้งมาก็มีผลปีศาจเช่นเดียวกันนะครับซึ่งตัดมาทางกลุ่มของลูฟี่นะครับซึ่งมีขนาดจำนวนที่พอๆกันเลยนะครับผมแต่อาจจะแตกต่างตรงที่พลังนะครับผมของกลุ่มนี้เนี่ยคือคนที่มีพลังของผลปีศาจเนี่ยจะมีแค่ลูฟี่โรบินแล้วก็ชอปเปอร์รวมถึงบุ๊กนะครับผมสี่คนเท่านั้นเองยังไม่ถึงครึ่งทีมเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็คนที่ใช้ฮาคิได้เนี่ยก็จะมีลูฟี่โซโลซันจิจินเบนะครับผมรวมไปถึงตัวของอุซอปที่ใช้ฮาคิสังเกตได้นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่ากลุ่มหนวดดำเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยผมคิดเองนะอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนผมมองว่ากลุ่มหนวดดำทั้งกลุ่มเนี่ยน่าจะมีผลปีศาจกันหมดแล้วนะครับแต่แค่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยเท่านั้นเองและกลุ่มหนวดดำเนี่ยก็คือมันไปเอาคนที่ติดคุกนะครับผมอิมเพลดาวจากเลเวลหกใช่ไหมคือเลเวลสุดท้ายเลยเนี่ยขึ้นมานะครับผมซึ่งคนที่ได้ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีพวกปีซาโร่นะครับแล้วก็คาทาลีนาดีวอนวูฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วัตโก้ช็อตนะครับผมซึ่งไอ้พวกนี้ผมมองว่ามันใช้ฮาคิได้แน่ๆแล้วแหละสองอย่างนั่นก็คือสังเกตแล้วก็เกาะนะครับแต่อยู่ที่ว่าจะแข็งหรือไม่แข็งเท่านั้นเองนะครับผมแต่คิดว่าใช้ได้แน่ๆแล้วแหละและคิดว่าทั้งกลุ่มของมันเลยนะไม่ว่าจะเป็นเบอร์เจชิริวอะไรอย่างเงี้ยลาฟิตเนี่ยคือใช้ฮาคิได้หมดแล้วนะครับซึ่งลูฟี่หรือว่ากลุ่มหมวกฟางของเราเนี่ยยังคงมีสมาชิกที่ขาดนะครับพละกำลังหรือว่าขาดประสบการณ์ในการใช้ฮาคิอยู่หลายคนนะไม่ว่าจะเป็นนามินะครับอุซอปเองนี่ก็ยังใช้ฮาคิเกาะไม่ได้นะครับแล้วก็ชอปเปอร์เองก็ด้วยนะครับโรบินเองก็เช่นเดียวกันแฟรงกี้บุ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็เช่นเดียวกันนะครับผมส่วนจินเบเนี่ยใช้ได้อยู่แล้วไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะครับซึ่งผมเลยมองว่า มันควรที่จะฝึกนะเร็วๆนี้ได้แล้วนะครับบวกกับว่าฮาคิเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยเรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพมากนะครับผมมากถึงขั้นที่ว่าไคโดเนี่ยเอ่ยปากออกมานะครับว่าไม่ใช่ว่ามีผลปีศาจเก่งอย่างเดียวเนี่ยจะครองทะเลได้นะต้องมีฮาคิที่เจ๋งด้วยนะครับผมหรือมีฮาคิเจ๋งอย่างเดียวเนี่ยก็สามารถครองทะเลได้แล้วเหมือนกับโรเจอร์นะครับอันนี้เนี่ยคือยกตัวอย่างโรเจอร์มาเลยนะครับและล่าสุดนี้ลอก็โชว์พลังฮาคิที่เหนือกว่าผลปีศาจนะครับสามารถแก้ผลลัพธ์ของผลปีศาจของด็อกคิวได้นะครับที่ทำให้รอเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงเนาะแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันแบบว่าสะดวกในการใช้นะครับสำหรับฮาคิแล้วก็สามารถฝึกกันได้นะครับถึงสองรูปแบบนั่นก็คือเกาะแล้วก็สังเกตนะครับอย่างที่เลลี่เขาได้พูดเอาไว้เลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยสามารถฝึกฮาคิสองประเภทนี้ได้อยู่แล้วนะครับผมก็เลยมองว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยควรที่จะฝึกณเวลานี้เลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าไปเจอกลุ่มหนวดดำเนี่ยคือไอ้สองกลุ่มนี้มันมีชะตาต้องเจอกันอยู่แล้วและคิดว่าการต่อสู้เนี่ยน่าจะถูกจับคู่กันเป็นแบบว่าเดี่ยวๆอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้ามันเป็นอย่างที่เราคิดกันนะครับหรือว่าถ้ามันเป็นอย่างที่ผมคิดว่าการต่อสู้เนี่ยมันถูกจับคู่กันเป็นแบบว่าหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยทางฝั่งของลูฟี่บางคนนะครับจะเสียเปรียบทางฝั่งของหนวดดำเป็นอย่างมากนะครับถ้าไม่มีฮาคิผมก็เลยมองว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยควรที่จะฝึกฮาคิณเวลานี้เนี่ยได้แล้วนะครับไม่ต้องถึงขั้นที่ว่าอยู่ในระดับสูงหรือว่าสามารถใช้ฮาคิสังเกตระดับสูงมองเห็นอนาคตแบบคาตาคุริเนี่ยยังไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับหรือจะใช้ริวโอแบบลูฟี่นี่ก็ยังไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับเอาแค่แบบว่าเอาตัวรอดได้แล้วก็โจมตีคู่ต่อสู้กลับได้ก็พอนะครับให้คู่ต่อสู้เนี่ยถูก damage บ้างนะครับไม่งั้นเนี่ยคือถ้าคู่ต่อสู้มีฮาคิแข็งๆหรือว่าพลังผลปีศาจที่แบบว่าไม่ได้รับผลกระทบจากการโจมตีของเราเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเสียเปรียบได้เยอะนะครับผมก็เลยมองว่าเอาแค่แบบว่าเป็นก็พอแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆฝึกกันไปก็ได้นะครับส่วนคนที่จะสอนเนี่ยกลุ่มหมวกฟางก็มีเยอะแยะนะครับลูฟี่ก็สอนได้โซโลก็ได้ซันจิก็ได้จินเบเองก็ได้นะครับส่วนคนที่จะเรียนเนี่ยผมมีการคิดเล่นๆนะครับเพื่อนๆก็ลองคิดแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาดูแล้วกันผมมองว่าตัวของโซโลเนี่ยน่าจะสอนให้กับนามิหรือว่าตัวของบุ๊กนะครับผมหรืออาจจะคู่กันไปเลยก็ได้นะครับส่วนทางด้านตัวของซันจิเนี่ยน่าจะสอนให้กับตัวของชอปเปอร์แล้วก็ทางด้านตัวของอูซอปนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยพวกเขาน่าจะถนัดในเรื่องของฮาคิสังเกตนะครับเพราะว่าอย่างที่เลลี่บอกว่าฮาคิเนี่ยมันฝึกได้สองประเภทและเดี๋ยวก็ต้องมาหากันว่าตัวเองเนี่ยถนัดประเภทไหนแล้วก็เน้นไปทางประเภทนั้นให้มันสุดไปก่อนแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาตามกันนะครับส่วนจินเบนี่ก็ ตัวของแฟรงกี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะพ่วงโรบินมาเลยก็ได้ ส่วนลูฟี่เนี่ยไม่ต้องให้มันไปสอนใครเพราะดูแล้วน่าจะสอนไม่รู้เรื่องนะครับผมหรือถ้าอยากจะให้ลูฟี่สอนได้แบบรู้เรื่องแล้วก็สอนได้แบบว่าหาคู่เรียนให้เขาได้เนี่ยก็ผมมองว่าน่าจะเป็นโรบินกับตัวของนามิเนี่ยน่าจะจับคู่เรียนกับลูฟี่ได้นะครับเพราะว่าถ้าส่งอูซอฟแล้วก็ตัวของชอปเปอร์ไปเรียนกับลูฟี่รับรองงานเละนะครับไม่ได้เรียนกันหรอกเอาแต่เล่นนะครับส่วนส่งตัวของบุ๊กไปบุ๊กก็ตามใจลูฟี่มากเกินไปแฟรงกี้เองก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็เลยมองว่าต้องแยกๆกันหน่อยไอ้พวกเนี้ยก็เลยส่งคนที่เข้มงวดเนี่ยไปอยู่กับลูฟี่ซะเลย และเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับการที่ว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยควรจะฝึกฮาคินะตอนนี้เนี่ยได้เลยหรือเปล่า หรือว่าควรที่จะฝึกแล้วหรือเปล่านะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ